นะคะก็เริ่มที่จะเข้าใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ประชาชนค่ะก็ได้เริ่มที่จะทยอยนะคะ เดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ เพื่อฉลองเทศกาลปีใหม่ทำให้ตอนนี้ค่ะ ทั้งรถไฟรถประจำทางเริ่มที่จะคึกคักแล้วนะคะ ขณะที่ทางด้านตั๋วรถไฟเที่ยวกลับก็ถูกจองเต็มไปกระทั่งถึงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนางรองและสถานีรถไฟลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ ขณะที่ตั๋วรถไฟเที่ยวกลับไปทางกรุงเทพมหานครได้ถูกจองเต็มล่วงหน้าทุกที่นั่งจนถึงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยทางสถานีรถไฟนะคะ ก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้โดยสารที่จะเดินทาง และไม่ได้จองตั๋วล่วงหน้า สามารถซื้อตั๋วเดินทางในขบวนรถเสริม ที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้จัดเตรียมไว้บริการประชาชนเพิ่มอีก หก ขบวนส่วนทางด้านสถานีขนส่งผู้โดยสารนะคะ ก็ได้มีการจัดเตรียมรถเที่ยวเสริมทั้งจังหวัดจำนวนกว่า เจ็ดสิบ คันตลอดทั้งวัน และเชื่อว่าจะสามารถระบายผู้โดยสารที่เดิน เจ็ดสิบ คันตลอดทั้งวัน และเชื่อว่าจะสามารถระบายผู้โดยสารที่เดินทางได้โดยไม่ตกค้างอย่างแน่นอนค่ะ
ทางด้านของนางสาวจิต